เอามา
อากาศวันนี้ดีมากเลยนะคะ เป็นครึ้มๆ ไม่ค่อยมีแดดค่ะ แต่ก็ร้อนนิดนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนมาก เหมาะสำหรับการทำสวนค่ะ อุปกรณ์ครบค่ะ ก็จะมีขวัญ แล้วก็จอบใหญ่เสียมนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็วันนี้ก็เบิกตัวผู้ช่วยค่ะ ก็คือตัวดิฉันเอง ซึ่งจะมาช่วยเขาในการทำสวนนะคะ พ่อบ้านก็มาค่ะ แต่อยู่คนละสนนะคะ ไปค่ะ หาหม่องวางอุปกรณ์
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นรินทร์ก็มาอยู่ที่สวนอีกแล้วนะคะ ก็อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ ก็มาทำงานอีกรอบหนึ่งนะคะ มื้อนี้เฮาสิมาขุดเอาอันฮากไม้ออก เดี๋ยวนี้ท่านผู้ชายทั้งสองเป็นชายหนุ่มๆ ชายฉกรรจ์ทั้งสองกำลังพากันขุดแงะงะออกอยู่นะคะ แต่ว่านรินทร์ก็จะมาทำช่วยเขาด้วยนะคะ งวดที่แล้วนรินทร์ก็แบบว่าเอาหญ้าเอาอะไรออกก็พรวนดินไปด้วยนะคะ แต่ก็จะทำงานหนักไม่ได้เท่าผู้ชายสุภาพบุรุษทั้งสองนะคะ วันนี้เราก็ไปค่ะ เราไปชมกันว่าเขาจะเอาเหง้าออกได้ไหมคะ ไปค่ะ สวนของญาติของฝรั่งเนี่ยค่ะ ร่มรื่นมากๆนะคะ นรินทร์ก็ชอบอยู่นะคะ แต่ถ้านรินทร์แบบว่ามาบ่อยๆ ก็ไม่แน่ใจถ้าสวนตรงนี้ว่าง นรินทร์อาจจะมาถามเขาได้ว่ามีที่ว่างไหม อาจจะมาเช่าก็ได้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าร่มรื่นมากๆเลยอะค่ะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็พากันทำงานอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ เอา กล กล เอา <laughs> บักจก บักจกเขาไม่ซื้อนะ เขาซื้อขวานมาค่ะ เอาขวานฟันหน้าฟันหลังนะคะ เขาไม่ใช้บักจกค่ะ บ้านเฮาสิบักจกเนาะ เออ อันนี้ก็ไปซื้อขวานมา เอา เอา Soll ich dir helfen?
Nein, bloß nicht.
นี่ นี่
ก็นลินก็ถามท่านผู้ชายนะคะ ก็ให้ช่วยอะไรไหมคะ เขาก็บอกว่าหนีแหมหนีเลยหนีเลย เดี๋ยวจะถึกสันแบ็กก็ได้ค่ะ ก็คือ <laughs> เวลาผู้ชายทำงานกันนะคะ เขาไม่อยากให้ผู้หญิงเข้าไปยุ่งนะคะ ก็คือเราก็ต้องถอยนะคะ เพราะว่าผู้ชายนี่เขาพลังแฮงเด้เขาพลังแรงมากเลยนะคะเขาก็แบบว่าอยากซอยเนาะก็เลยแบบว่า ยกอันที่เบาๆหาอะไรทำแบบที่เบาๆที่นลินคิดว่าตัวเองทำได้นะคะ <laughs> เขาก็มายืนซีโบซีบายนะคะ นี่ตรงนี้ นี่มองนี่บอแมนเอาไปที่มองนั่นมองนี่ ก็ทำงานกับผู้ชายนะคะ เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ เราก็ต้องทำใจ
ข้าจะไม่ยอมให้เธอนะคะข้าจะไม่ยอมให้เธอฉันจะต้องเอาเง่าออกนะคะวันนี้ก็คือจะขวนนะคะวันนี้อุปกรณ์ขวนมาพิเศษนะคะ เอา
ก็นลินก็เอ้ยอยากได้บักจกนะคะ แต่ว่าฝรั่งเขาก็แบบว่าไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันก็เชื่อเขาค่ะ เพราะว่านลินก็ไม่ค่อยได้จับขวนไม่ค่อยได้ทำนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นท่านผู้ชายนะคะ ทั้งสองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ซับหน้าซับหลัง ลงแรงเยอะมากเหมือนกันเลยนะคะ ถือว่าเขาเป็นเครื่องจักรเลยทีเดียวนะคะ แข็งแรงมาก เขาก็เลยบอกว่าหนีแม่หนีแม่หนีแม่เดี๋ยวมันจะถึกลูกหลงอะไรประมาณนี้นะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ เราก็ยืนดูอยู่ไกลๆค่ะ ก็วันนี้นะคะก็อากาศเป็นสีครึ้มๆนะคะ ก็หนาวนิดๆนะคะ แต่เหมาะสำหรับการทำสวนนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะคือพ่อบ้านสามีของนลินเองนะคะ ตัดจะเอาเง่ามันออกเนี่ยค่ะเนี่ยแหละค่ะอาทิตย์ที่แล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นญาตินะคะ ที่เป็นเจ้าของสวนนะคะ เขากำลังแงะหน้าแงะหลังพรวนดินนะคะ
จักบาทได้ล่ะ
ก็ช่ว
เอาเนี่ย
ยกันค่ะ คนละไม้คนละมือนะคะ
นึงนะ
มาดูดิฉันบ้างนะคะ เอาขวนอีฉันเป็นยังไง
จักบาทได้ล่ะ เอามา โอ้ยมันก็สบายภาษาหมักจกแล้วเนาะ เอามา โอ้ย ทางเกิด เออ เออ โอ้ใช่ หักเงา มื้อนี้มันสิแล้ววะ มือคิดว่าไม่แล้ว บักจก คือบ่บักจก ซื้อขวานมา แทนที่สิซื้อบักจก โอ้ งึด งึดหลาย
สรุปว่าข้าพเจ้าไม่รอดนะคะ <laughs> ไม่ผ่านค่ะ
นี่
ไม่ผ่าน ก็เลยทีนี้เขาก็เลยใช้แบบว่าน้ำฉีดนะคะ เพื่อจะเอาดินออกนะคะเพื่อนๆ เพื่อเขาจะได้ดูรากนะคะว่ารากมันไปถึงไหนนะคะ เขาก็อยากเห็นรากนะคะ พอเขาก็จะได้แบบว่ากะประมาณถูกว่าระดับไหน เพื่อจะได้ทำงานอย่างขมักเขม้น เอา รากทั้งเง่าออกนะคะ นลินก็คิดอยู่ในใจ มันสิแล้วบ่เนาะ คือสิบ่คือว่า แต่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ดูถูกเขาไม่ได้นะคะ นี่เราก็ประจำค่ะ
เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือแบล็คเบอร์รี่นะคะ ตอนที่อาทิตย์ที่แล้วมาถ่ายก็คือแบบว่ายังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะคะ ยังไม่สุก อาทิตย์ที่สองสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ นะคะ ลูกนะคะ หวานค่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดนึงค่ะ อร่อย
ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ นึกว่าจะร่วงไปแล้วยังเลย
งวดที่แล้วนะคะ เราก็มานะคะ ก็มาทาน แต่ก็ยังไม่วายค่ะ ก็ยังดกเหมือนเดิมนะคะ สงสัยไม่มีใครกินค่ะ นลินมาทีไรนลินก็มาเด็ดกินนะคะ แต่ก็ไม่ได้เด็ดกินเยอะนะคะ เพราะว่าก็เป็นของญาตินะคะ <laughs> กลัวเขาว่าค่ะ เดี๋ยว ถ้าเขาไม่กินนลินก็จะขอเขา เอากลับไปบ้านนะคะ กินที่บ้านนะคะ พาเด็กดัก ขี้ไก่เดือน Sorry. Yeah, my God. โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคน เมื่อกี้ มีเขาเอา เข้าตัว ขี้ไก่เดือนนะคะขี้ไก่เดือนใช่ไหมคะ ภาษาไทยเอิ้นว่าหยังวะ ขี้ไก่เดือนนะคะขี้ไก่เดือนโตบอกได้นะนลินกำลัง โนสู เป็นคนกลัวขี้ไก่เดือนนะคะ <laughs> แมงบงกระยานค่ะ สูจะไปทางใดแล้ว ไปทางใดแล้ว เครียดจังสี่ว่าพอบ้านไหม ทุกคนค่ะ <laughs> แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมาค่ะ นี่นะคะลูกมันก็จะเป็น ประมาณแบบนี้นะคะ เป็น ออกหวานๆนะคะเพื่อนๆ หวาน เปรี้ยวนิดๆอร่อยค่ะ โอ้
เราคือนกพิราบน้อยคอยสังเกตการนะคะ ไม่รู้สังเกตอะไร <laughs> ห้ามประมาทโดยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นขวัญธรรมดา แต่เขาก็ทำสำเร็จอยู่นะคะกำลังจะออกมาแล้วนะคะกำลังจะเอาเง่าออกมาหมดเกือบจะหมดแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า สุดยอดเหมือนกันนะคะ แต่ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะคะ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันค่ะ ก็บอกเลยนะคะ วันนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ กับขวัญนะคะ ที่เขาเอารากขึ้นมาค่ะ สุดยอดค่ะ ส่วนตัวนลินนะคะ ก็จะช่วยแบบว่าถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าแล้วก็จับอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ จะเป็นพวกไม้ที่มันผุๆพังๆนะคะ ส่วนของคุณผู้ชายทั้งสองก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะ รากเหง้างานหนักๆทั้งนั้น
อันนี้เขาก็จะเอาทิ้งนะคะ ก็จะถอน หมดเลยนะคะ แต่ว่านลินจะเอาดอกอันฟักทอง ดอกฟักทองหรือว่าดอกบักเอื้อน่ะกลับบ้านนะคะ จะเอาไปแกงเปิดนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ โอ้ย ชัด ไม่กด <laughs> อี du hast bei mir schon mit Regenwurmนะ nicht nie wieder นะ จะเอากลับบ้านด้วยนะคะ ฝรั่งเขากินไม่เป็นนะคะเพื่อนๆ โอ๊ย ลินก็จะ เอากลับบ้านนะคะ จะ ลอกเปียกมันออกนะคะ สิไปแกงหน่อไม้
อันนี้คือดอกฟักทองนะคะ ก็เราก็ กำลังเด็ดนะคะ เอาแต่ยอดแล้วก็ดอกมันนะคะ ก็นลินก็จะเอาไปทำอาหารค่ะ ก็สวยๆทั้งนั้นเลย ก็ของจากธรรมชาติอร่อยค่ะเพื่อนๆ ได้แล้ว ก็วันนี้อากาศครึ้มๆ ทำงานยังไงมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยก็จะเต้นไปด้วยนะคะ <laughs> ล่าเริงนะคะ <laughs> ท่านผู้ชายทั้งสองถามนลินว่าเธอกินยาอะไร ทำไมอารมณ์ดีจัง เอาก็เธอเปิดเพลง เปิดมิวสิกแบบว่าเต้นแรงๆ ฉันก็มันทั้งทำงานฟังเพลงไปด้วย ทำงานไปด้วย อันนี้ก็จะมาทำ ปิ้งย่างไส้กรอกง่ายที่สุดค่ะ ไส้กรอกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ปิ้งง่ายที่สุดแล้วก็สุกเร็วนะคะ ก็จะมาทำกันค่ะ พอกินแล้วก็เพราะว่าก็ไม่ได้เหนื่อยมากนะคะ ของกินก็ไม่มีเยอะนะคะเพื่อนๆก็มีแต่ไส้กรอกเนี่ยแหละค่ะ ก็ขนมปังแล้วก็น้ำนะคะ ก็ มันก็ เราก็ไม่ค่อยหิวกันด้วยค่ะ เราก็กินแบบพอประมาณเอาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเย็น แต่ละครอบครัวก็จะไปทานข้าวกับครอบครัวของเขานะคะ ที่ฝรั่ง ประเทศเยอรมนีหรือว่าประเทศฝรั่งนะคะ เขาจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆเลยนะคะ สถาบันครอบครัวเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ การปิ้งย่างนะคะเพื่อนๆ เวลาเราเอาอันนี้อบลงไปนะคะ มันก็จะให้ความร้อนที่กระจายนะคะ แล้วก็ไส้กรอกก็จะสุกไวนะคะ แล้วก็จะออกแบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะเพื่อนๆค่ะ
เตรียมอมอันนี้ไว้
ก็ สุกง่ายแล้วก็เร็วทันใจค่ะ
สีสวยนะคะเพื่อนๆสีสวยไหมคะ สวยอยู่นะโอ้ย
ก็ปิ้งไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ ภรรยาของเพื่อนบ้านเขาไม่มานะคะ ก็เขาก็อยู่บ้านค่ะ ก็เพราะว่าเขาก็มีธุระนะคะ ก็จะมีกันแค่3คนมาทำสวนนะคะ วันนี้
ปิดไว้นะคะ เพื่อให้อบนะคะ อบไว้ความร้อนจะได้กระจายนะคะเพื่อนๆ จักว่าล่มมาแน่ จักอีหยังมาแน่ มันนานสุก แต่ละถ้าเราปิดไว้นะคะ มันก็จะสุกเร็ว แล้วก็ทำให้อาหารของเราแบบว่ากรอบแซ่บ แล้วก็ อะไรอะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เนี่ยค่ะ ดีมากเลยค่ะ โอ้ สุกแล้ว Ich glaube besser. Ja, fertig. Ja, gucken. Oder? Noch nicht fertig, wa? Ist fertig?
Sieht doch gut aus, ja.
Okay, fertig, wa?
โอเค นะ Fertig Schatz. โอเค เสร็จแล้วเพื่อนๆ สวยไหมคะ น่าทานไหมคะ
ก็วันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะเพื่อนๆ ก็มีคลิปวิดีโอต่อนะคะในการทำสวน แต่นลินก็กลัวว่ามันจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวยาวเกินไปเดี๋ยวก็เพื่อนๆก็จะดูไม่ค่อยจบกันนะคะ ก็เลยแบบว่าจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอฝากคลิปต่อไปนะคะ วันนี้พวกเราทุกคนนะคะทำงานเต็มที่แล้วก็ enjoy ค่ะเพื่อนๆ ด้วยอากาศและก็บรรยากาศครึ้มๆก็เลยไม่ค่อยร้อนนะคะ ก็เลยทนทานหน่อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้นลินไปแล้ว สวัสดีค่ะ จุ๊ย